พวกเราต้องทนฟังคำนี้สักกี่รอบวะ ไอคนที่มันทำสำเร็จมันก็ เป็นคนเดิมๆ สงสัยยัดเงินมั้ง พวกเราทำทุกอย่างต่อสู้ทุกอย่าง ทำทุกอย่างที่ปัญญาจะทำได้แต่มันก็ไม่เคยสำเร็จ
Roll A scene 1 take 2
Mark and
นี่ปรับแอร์ใช่ไหมครับมันหนาวโอเคหนาวเหมือนเดิมเลยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีครับผมเอม ถาวรศิริครับผมนี่คือรายการ ELLEMENtalks มาดูกันว่าวันนี้เขาจะให้ผมทำอะไรบ้าง ผมเรียนจบ graphic design นะใช้เวลาส่วนมากในการเรียนไปคลุกอยู่กับเพื่อน film photo มากกว่าเราก็เลยได้เรียนรู้วิธีการทำงานการผลิตหนังการทำภาพนิ่งเงี้ยไปช่วยเพื่อนเป็นแบบ เป็น นักแสดงบ้างเป็นเบื้องหลังบ้างทำทุกหน้าที่แล้วก็ มันก็มีเพื่อนมหาลัยต่างมหาลัยครับเขาเอาผมไปเล่น thesis ให้กับมหาลัยอื่นเนี่ยแล้วก็มีผู้กำกับบางคนเขาไปเห็นแล้วก็เรียกไป cast อยากให้ทุกคนเห็นภาพนี้มากเลยครับแต่ว่ามันไม่สามารถนะ ผมเอาซองไหนก็ได้นะพี่นะเหมือนกันหมดใช่ไหมโอเค เชี่ย เป็นการ off frame ที่เท่มาก โอเค ไม่ใช้เส้นสายในวงการ relate นะดู relate กับทุกอาชีพในโลกนี้อยู่แล้ว
Roll A scene 2 take 1
ทำไมชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้ด้วย พวกเราไม่ดีตรงไหน ทำไมคนพวกนั้นถึงมองไม่เห็นค่าพวกเรา มองไม่เห็นความสามารถของพวกเรา ทั้งที่พวกเราก็ทำดีแล้ว ไม่ได้ มันจะไม่เกิดขึ้น มันจะไม่สำเร็จ พวกเราต้องทนฟังคำนี้สักกี่รอบวะ ไอคนที่มันทำสำเร็จมันก็ เป็นคนเดิมๆ สงสัยยัดเงินมั้ง พวกเราทำทุกอย่างต่อสู้ทุกอย่าง ทำทุกอย่างที่ปัญญาจะทำได้แต่มันก็ไม่เคยสำเร็จ เสียเวลาเสียแรงใจ เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรวะ โอ้ซีเรียสนะ ซีเรียสนะ แล้วแต่บทเลยครับเพราะว่าสุดท้ายทุกบททุกงานมันมี requirement ของมันเนาะมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะใช้วิธีการเดิมกับทุกอย่าง อย่างไอ้เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต้อง prepare ขนาดนั้นในแง่ของไม่ใช่ในแง่ของการช่วยไม่ทำการบ้านนะหมายถึงในแง่ของการแบบ โอเคพอมันเป็นการสัมภาษณ์มันคล้ายๆกับกึ่งเกมกึ่งอะไรเงี้ยมันก็คง ต้องใช้ spontaneous เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ต้อง เราทำมันด้วยกัน ไม่ทำอะไรเลย อาจจะ work กว่าแล้วเรื่องมันก็ป๊อปขึ้นมาในหัวพอดีอะไรเงี้ย ก็อาบน้ำล้างจาน <laughs> แล้วทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบผ่อนคลายอะไรเงี้ยฮะมันก็ ทำมันไม่ได้ยากนะพออยู่กองมันก็บรรยากาศของกองจะช่วย direct เราเนาะ การคุยกับผู้กำกับการคุยกับเพื่อนนักแสดงการคุยกับทีมงานมันคือแบบทุกอย่าง environmental รอบข้างมันเป็นแบบมันเป็นสิ่งที่ช่วยในการทำงานอยู่แล้วแล้วก็พอเรากลับบ้านมันก็เป็นบ้านเราของก็เป็นของเราเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดก็เป็นเสื้อผ้าชุดเดิมก็เป็นตัวเรามันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอุปสรรคอะไรในการที่จะแบบกลับเป็นตัวเอง เคยบ้างแต่ว่ามันก็ สูบบุหรี่ตัวนึงก็หายแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อยู่กับเราเกินแบบเกินวันเกินอะไรขนาดนี้ ผมรู้สึกว่ามันเป็น คนละศาสตร์กันครับ เป็นคนละศาสตร์กันก็ แต่รู้สึกว่าจริงๆโลกนี้ต้องการดารามากกว่าศิลปินนะหมายถึงโลกนี้ต้องจะพูดก็ไม่ถูกจะเรียกว่าไงดีอะ คือบางคนมันจะมีบางคนที่เขาจะรู้สึกว่าโอ้ ศิลปินจะต้องอยู่เหนือกว่าดาราเสมออะไรเงี้ยแบบแต่ว่าสุดหรือว่าต้องมีใครสักคนอยู่เหนือกว่าใครสักคนในสายงาน ในสิ่งที่ยกขึ้นมาพูดเรารู้สึกว่าทุกอย่างมีความยากมีความง่ายของมันขึ้นอยู่ว่าคุณชอบ เราถนัดแบบไหนแบบไหนเข้าตีนกับเรามากกว่าเพราะว่าสุดท้าย dedication มันก็จะมีในทุกสายงานอยู่แล้ว เรารู้สึกว่า เรารู้สึกแบบนั้น เรารู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะมี mindset ที่ว่าแบบนี้คือแบบสูงกว่าแบบนี้คือต่ำกว่าแบบนี้คือดีแบบนี้คือไม่ดีเรารู้สึกว่าใครถนัดแบบไหนแล้วก็แฮปปี้กับแบบไหนเราก็ทำสิ่งนั้น มันแตกต่างครับมันคือคนละเหมือนที่ผมบอกมันคนละศาสตร์กันคนละแบบคนละวิธีการในการทำงานคนละแบบ celebrity หรือ influencer มีความยากเหลือเกินนะพี่ผมรู้สึกว่าในบางครั้งยาก mostly ยากกว่าศิลปินอยู่แล้ว การที่คุณจะ เขา ไม่รู้นะผม พูดแทนทุกคนไม่ได้นะแต่ว่า เวลาทำงานแสดงมันยังมีการแบบมีการเข้ามีการออกแต่บางทีเรารู้สึกว่า คนที่เป็นคนของสังคมเขาต้องแลกอะไรหลายอย่างมากๆเช่นเดียวกันในอันนี้คือจากที่เคยเห็นจากเพื่อนนะฮะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันเป็น craftsmanship คนละแบบกัน แต่เราถ้าผมเลือกผมก็อยากทำสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นี่แหละ มีภาพยนตร์เรื่องดอยบอยครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะฉายเมื่อไหร่เป็นของคุณเบิ้ลนนทวัฒน์นำเบญจพลครับ ค่ายเนรมิตหนังฟิล์ม เล่นกับคุณเป้อารักษ์กับคุณอัดอวัชแล้วก็ ยังมีโปรเจกต์ที่บอกไม่ได้แต่เดี๋ยวค่อยแต่ก็จะติดตามทาง IG ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผม จะลงงานใน IG แหละแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ELLEMEN Thailand นะครับ